สวัสดีค่ะ แม่น้องต้นกล้าจะพามารู้จักกับต้นมะยมเงินมะยมทองนะคะ เขาบอกกันว่า บ้านไหนที่ปลูกมะยมเงินมะยมทองไว้ที่หน้าบ้านจะช่วยเรียกทรัพย์และก็เสริมบารมีด้วยค่ะ ต้นเล็กๆน่ารัก อันนี้ต้นนี้รวมกระถางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ รวมกระถางแล้วนะคะเนี่ยราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท แม่น้องต้นกล้าซื้อมา เห็นเขาน่ารักดีค่ะ ก็เลยซื้อมา อันนี้มีไว้นะคะเนี่ยเพื่อเสริมบารมีค่ะ สวยงามค่ะ ใบนะคะ เวลาช่วงตอนกลางคืนนะคะ ตอนช่วงเย็นนะคะ ใบก็จะหุบเข้า อันนี้ก็พอตื่นเช้ามาช่วงกลางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บาน ใบมัน ใบของเขาก็จะบานออก เพิ่งเห็นนี้แหละค่ะ เห็นครั้งแรกตกใจหมดเลยค่ะ คิดว่าน้องเขาเอ่อ เอ่อ เหี่ยวเฉาตายไปซะแล้ว เนี่ยค่ะ ต้นสวยงาม น่ารัก น่ารัก ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงได้นานแค่ไหนค่ะ เห็นเขาชอบเลี้ยงกันเนาะ ก็เลยเอาลองมาเลี้ยงดูบ้าง น่ารักดีค่ะ ชอบ